ชาดกคือเรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า สมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ ว่าทรงเคยเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์บ้าง พระองค์ทรงนำมาเล่าและสอนพระสงฆ์ในโอกาสต่างๆ ชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน บางครั้งจึงเรียกว่านิทานชาดก เป็นการสอนอย่างเล่านิทาน เหมาะกับผู้ฟังทุกระดับ ชาดกว่าด้วย อยู่คนเดียวดีกว่าอยู่ร่วมกับคนพาล อรรถกถา โกสัมพิยชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับบำเพ็ญพุทธกิจอยู่ณโฆสิตารามเมืองโกสัมพี ได้ยินว่าคราวนั้นมีพระภิกษุสองรูป คือพระวินัยธรและพระธรรมกถึกอยู่ในอาวาสเดียวกัน พระวินัยธรคือพระภิกษุผู้ทรงความรู้ด้านวินัย ส่วนพระธรรมกถึกคือพระผู้แสดงธรรมหรือพระนักเทศน์ วันหนึ่งพระธรรมกถึกเข้าห้องน้ำ เหลือน้ำชำระไว้ในภาชนะแล้วออกไป เมื่อพระวินัยธรเข้าห้องน้ำทีหลัง เห็นน้ำที่เหลือในภาชนะนั้น จึงออกมาบอกกับพระธรรมกถึกว่าการเหลือน้ำไว้ในภาชนะนั้นเป็นอาบัติ พระธรรมกถึกจึงกล่าวตอบว่าตนไม่รู้ และเมื่อรู้แล้วก็จะปรงอาบัติ แต่พระวินัยธรกล่าวว่า อาวุโส ท่านไม่รู้จริงๆไม่ได้แกล้ง ก็ไม่เป็นอาบัติ พระธรรมกถึกเมื่อได้ยินดังนั้นก็เข้าใจว่าการกระทำของตนนั้นไม่เป็นอาบัติ แล้วพระภิกษุทั้งสองรูปก็แยกย้ายกันไปปฏิบัติสมณกิจของตน เย็นวันนั้น พระวินัยธรก็ได้นำเรื่องนี้ไปบอกกับพระลูกศิษย์ของตนว่า พระธรรมกถึกนี้แม้ต้องอาบัติก็ไม่รู้ พวกศิษย์ของพระวินัยธรก็นำไปเล่าต่อๆกันปากต่อปาก และพอเห็นพระภิกษุศิษย์ของพระธรรมกถึกผ่านมาก็เข้าไปพูดว่า พระอุปัชฌาย์ของพวกท่านต้องอาบัติแล้วยังไม่รู้ว่าเป็นอาบัติ พวกศิษย์ของพระธรรมกถึกเมื่อได้ยินดังนั้น ก็พากันไปถามอาจารย์ของตน พระธรรมกถึกจึงเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟังและกล่าวว่า พระวินัยธรนี้ทีแรกบอกว่าไม่เป็นอาบัติ แต่ตอนหลังมาพูดว่าเป็นอาบัติ ท่านนี่พูดเท็จ พวกศิษย์ของพระธรรมกถึกก็พากันไปแก้ต่างให้กับอาจารย์ของตน ในที่สุดก็เกิดการทะเลาะกันระหว่างศิษย์ของพระธรรมกถึกและศิษย์ของพระวินัยธร เรื่องราวใหญ่โตลามปามไปถึงกับมีการแบ่งกันออกเป็นสองพวก ทั้งอุบาสก อุบาสิกาผู้ถวายปัจจัย ทั้งภิกษุณีผู้รับโอวาทก็ดี ทั้งอารักขเทวดา ทั้งอากาสัตถกะเทวดาที่เคยเห็นเคยคบกับอารักขเทวดาก็ดี ตลอดถึงพระพรหมทั้งหลายที่ยังมีวิสัยปุถุชน เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบเหตุ ก็ส่งพระภิกษุไปประสานความสัมพันธ์ถึง2ครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผล เพราะกลุ่มพระภิกษุที่ทะเลาะกันทั้งสองพวกไม่ปรารถนาจะสามัคคีกัน ในครั้งที่3 พระองค์จึงเสด็จไปให้โอวาทด้วยพระองค์เอง และได้ทรงบัญญัติวัตรปฏิบัติในโรงฉันว่าให้นั่งในอาสนะที่ห่างกันโดยมีอาสนะอื่นคั่นในการฉันภัตตาหารหรือการอุโบสถกรรมในสีมาเดียวกัน แต่กลับกลายเป็นว่าพระภิกษุทั้งสองพวกยิ่งร้าวฉานบาดหมางกันมากกว่าเดิม สร้างความระอาใจให้แก่พระภิกษุสงฆ์รูปอื่นๆเป็นอันมาก เมื่อพระธรรมวาทีรูปหนึ่งไม่ปรารถนาจะให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงลำบาก จึงกราบทูลให้พระพุทธเจ้าเลิกประสานความสัมพันธ์ของพระภิกษุสองพวกนี้ ขอให้พระองค์อยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรม พระพุทธเจ้าจึงทรงยกเรื่องในอดีตมาตรัสสอนว่า ครั้งพระเจ้าพรหมทัตได้ชิงราชสมบัติของพระเจ้าทีคีติโกศล จับพระเจ้าทีคีติโกศลพร้อมพระอัครมเหสี ซึ่งปลอมพระองค์ซ่อนอยู่ไปปรงพระชน และเมื่อทีคาวุกุมารโอรสของพระเจ้าทีคีติโกศล มีโอกาสจะเอาชีวิตของพระเจ้าพรหมทัต แต่ทีคาวุกุมารก็ละเว้น เพราะระลึกถึงคำสอนของพระราชบิดาที่ได้ตรัสไว้ก่อนถูกประหารชีวิตว่า พ่อทีคาวุ เจ้าอย่าเห็นแก่ยาว เจ้าอย่าเห็นแก่สั้น เวรทั้งหลายย่อมไม่ระงับเพราะเวร แต่ย่อมระงับได้เพราะไม่จองเวร ทีคาวุกุมารยอมถวายชีวิตแก่พระเจ้าพรหมทัต สองกษัตริย์กลับมาสามัคคีกันด้วยขันติของทีคาวุกุมาร แม้พระองค์จะมีพุทธดำรัสสอนว่า ภิกษุทั้งหลาย พระราชาผู้ทรงมีอาชญา มีสัตรา ยังมีขันติโสรัจจะถึงเพียงนี้ พวกเธอบวชในธรรมวินัยที่เราตถาคตกล่าวดีแล้วอย่างนี้ พึงมีขันติและโสรัจจะเถิด ภิกษุทั้งหลาย อย่าแตกแยก อย่าบาดหมางกันเลย แต่พระภิกษุเหล่านั้นต่างก็ไม่ลดทิฏฐิ เมื่อเป็นเช่นนี้ พระพุทธเจ้าจึงทรงดำริว่า พวกโมฆะบุรุษเหล่านี้ถูกกิเลสห่อหุ้ม ยากที่จะรู้สำนึก วันรุ่งขึ้น เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จกลับจากบิณฑบาต พระองค์ทรงพักในพระคันธกุฎีหน่อยหนึ่ง แล้วจึงทรงเก็บเสนาสนะ ทรงบาตรและจีวรของพระองค์ เสด็จประทับยืนในอากาศ แล้วตรัสว่า เมื่อคนพาลส่งเสียงอื้ออึงเหมือนกันหมด ก็ย่อมไม่รู้ว่าตนเป็นคนพาล เมื่อหลงลืมสติ แต่ยังพูดว่าตนเป็นบัณฑิต มีวาจาเป็นอารมณ์ พูดไปโดยไม่คิด พูดเพียงเพราะจะให้เสียงออกจากปากเท่านั้น แสดงว่าถูกการทะเลาะนำไปแล้ว และยังไม่รู้ว่าการทะเลาะนั้นเป็นโทษ ชนเหล่าใดเข้าไปรับความโกรธนั้นไว้ ด้วยคิดว่า คนโน้นได้ด่าเรา คนนั้นได้ตีเรา คนโน้นได้ชนะเรา คนนั้นได้ลักขโมยของเรา เวรของชนเหล่านั้นย่อมระงับไม่ได้ เพราะยังผูกเวรอยู่ ส่วนชนเหล่าใดไม่ได้เข้าไปรับความโกรธ เวรของชนเหล่านั้นย่อมระงับไปได้ เพราะไม่ได้ผูกเวรใดๆ แต่ไหนแต่ไรมาในโลกนี้ เวรย่อมไม่ระงับด้วยเวร แต่ย่อมระงับได้ด้วยการไม่จองเวร ธรรมนี้เป็นจริง มีมาแต่โบราณกาล คนที่ทะเลาะกัน ก่อความวุ่นวายขึ้นในท่ามกลางสงฆ์นี้ ย่อมไม่รู้สึกว่าพวกตนจะพากันย่อยยับ จะพากันไปสู่ที่ไกลสำนักแห่งมัจจุราช ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็เมื่อรู้โทษอย่างนี้ ควรปฏิบัติเพื่อความสงบ ระงับแห่งการทะเลาะเบาะแว้งกัน สติคือสหาย ควรชื่นชม เที่ยวไปกับสหายนั้น สติจะครอบงำอันตรายที่ปรากฏ และอันตรายที่ซ่อนเร้นทั้งปวงได้ พระศาสดาแม้ตรัสอย่างนี้แล้ว ยังไม่อาจทำให้ภิกษุเหล่านั้นปรองดองกันได้ พระองค์จึงเสด็จไปยังพาลกะโลนาการามคาม ทรงแสดงอานิสงส์ในการเป็นผู้อยู่คนเดียวแก่พระภัคคุเถระ จากนั้นเสด็จไปแสดงอานิสงส์เรื่องสามัคคีรสแก่กุลบุตร3 คน ต่อจากนั้นเสด็จไปถึงปาริไลยกะไพรสนหรือป่าเลไล ประทับอยู่ที่นั่นตลอด3 เดือน แล้วเสด็จต่อไปยังเมืองสาวัตถี ฝั่งเมืองโกสัมพีที่มีเหล่าพระภิกษุทะเลาะกันนั้น พวกมหาชนที่เคยแบ่งกันออกเป็นสองฝ่าย ต่างก็เริ่มรู้สึกตัวว่า เพราะพระภิกษุเหล่านี้จึงทำให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงระอาไม่ประทับอยู่ที่นี่ ผู้คนจึงกลับมาสามัคคีกัน แล้วพากันกระทำทัณฑกรรมแก่เหล่าพระสงฆ์ด้วยการไม่เคารพ ไม่กราบไหว้ ไม่ใส่บาตร เมื่อได้รับความลำบากเห็นปานนี้ เหล่าพระภิกษุทั้งสองพวกจึงคิดได้ หันมาปรองดองสามัคคีกัน แล้วพากันเดินทางไปยังพระวิหารเชตวันที่เมืองสาวัตถี เพื่อกราบทูลขอขมาโทษต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า พระเจ้าทีคีติโกศลในครั้งนั้น ได้มาเป็นพระเจ้าสุโธทนะพุทธบิดา พระอัครมเหสีได้มาเป็นพระนางสิริมหามายาพุทธมารดา ส่วนทีฆาวุกุมารได้เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า